ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านพันเมือง คลิปนี้นำพี่น้องท่านผู้ชม มาเลาะชุมชนเศรษฐกิจใหม่ เป็นชุมชนท่องเที่ยวที่พี่น้องหลายท่าน หลายคนอาจสิรู้จักกันดีครับ ชุมชนหม่องนี้ตั้งอยู่ในเขต ของพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ อยู่เลยจากน้ำตกตาดโตนข้ามเขามาบ่ไกลครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ บ้านท่าหินโงม ซึ่งมีฐานะเป็นตำบลตำบลหนึ่ง อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองมาประมาณ32 กิโลเมตรครับ เป็นหยังจังว่าเป็นชุมชน ท่องเที่ยวเป็นชุมชนเศรษฐกิจใหม่ ก็เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ของเมืองชัยภูมิ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลท่าหินโงมหม่องนี้ นะครับ นั่นก็คือมอหินขาว ก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่มีความสำคัญและก็มีความสวยสดงดงามทางธรรมชาติ บ่แพ้กับธงดอกกระเจียว มอหินขาวกะตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูแลนค่า ซึ่งอยู่แถว บ้านวังคำแค้นหมู่ที่9ตำบลท่าหินโงม แต่ก่อนแต่เดิมครับในขงเขตแถบบริเวณแถวนี้ เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ ต่อมาก็ได้มีผู้คนนะครับ ขึ้นมาบุกเบิกเฮ็ดไร่ใส่ภู แล้วเพิ่นก็ยังได้พบได้พ้อก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่ง มีกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปรอบๆบริเวณ แต่ในยุคนั้นสมัยนั้นเพิ่นก็ยังบ่ได้มีความสนใจอีหยังครับมุ่งเฮ็ดไร่ใส่มันอย่างเดียว แต่ก็มีคำบอกเล่านะครับ จากปากคนเฒ่าคนแก่สืบๆต่อกันมาว่าได้มีผู้พบผู้พ้อความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น จากหินใหญ่ห้าก้อน คือในทุกคืนวันพระ15ค่ำ8ค่ำ ก็สิเกิดแสงสีขาว ส่องสว่างไสวขึ้นมานะครับเพิ่นก็เลยพากันเอิ้นสถานที่หม่องนี้ว่ามอหินขาว เสาหินและกาแท่งหินที่มอหินขาวส่วนใหญ่ก็เป็นหินทราย ที่มีสีขาวนอกจากนั้นก็ยังมีหินทรายแป้งหินโคน หินทรายสีม่วง หากว่าพี่น้องหรือว่า ท่านผู้ชม ขึ้นมาเบิ่งในช่วงฤดูฝน นอกจากสิได้ เบิ่งได้ชมประติมากรรมที่เกิดขึ้นโดยทางธรรมชาติที่สวยสดงดงามคือเสาหินแล้ว ก็ยังสิได้พบพ้อดอกไม้ป่าที่ เกิดกระจัดกระจายบานสะพรั่งอยู่ทั่วบริเวณมอหินขาว เบิ่งแล้วก็เฮ็ดให้เกิดทัศนียภาพเกิดภาพที่สวยสดงดงาม เป็นที่ น่ามาเที่ยวชมนะครับ มอหินขาวมีกลุ่มหินอยู่หลายแห่งนำกันที่เป็นไฮไลท์ก็คือกลุ่มเสาหินห้าต้น เป็นหินที่มีความสูงประมาณ12เมตร จำนวนหนึ่งในห้าต้น มีต้นหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ เรียกว่า22คนโอบ จังสิหุ่ม เสาหินห้าต้นถือเป็นเสาหินที่โดดเด่นที่สุด นอกจากนี้ก็ยังมีลานกลางเต็นท์พร้อมจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามอีกหม่องหนึ่ง นั่นก็คือผาหัวนาค ซึ่งอยู่ห่างเลยจากมอหินขาวมาประมาณ 4-5 กิโลเมตรบ่ไกลครับ เป็นหม่องท่องเที่ยวที่เรียกว่าบรรยากาศนี่สุดยอดอีกหม่องหนึ่งครับ ขั้นมาในฤดูฝนก็สิมี ดอกไม้ป่าให้ทัศนาให้ชื่นชม บางที่ก็ยังสิมีโอกาสได้พบพ้อกับหมอกในตอนเช้าๆ ผาหัวนาคอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ905เมตร ขั้นมายืนอยู่จุดแห่งนี้แล้วก็สามารถที่สิ เหลียวเบิ่งวิว ของเมืองทางด้านล่างได้ อีกยังมองไปยังฝั่งตรงกันข้าม ของผาหัวนาค ก็สิเห็น เทือกเขาพังเหยตั้งแต่งานอยู่ครับ สำหรับพี่น้องที่ยังบ่เคยมา อยากมาเที่ยวชมสัมผัสบรรยากาศกะ เชิญเด้อครับ รับรองว่า แหล่งท่องเที่ยวในภาคอีสานเฮากะบ่แพ้ ภาคใดๆหรือว่าหม่องใดๆคือกันครับ คันหากว่าพี่น้อง มาทาง ตัวเมืองชัยภูมิ ก็ใส่เส้นทางหลวงหมายเลข2051ถนนสายชัยภูมิตาดโตน นะครับ ซึ่งก็มีระยะทางประมาณ18กิโลเมตรครับ พอก่อนสิถึง อุทยานตาดโตนกะเลี้ยวซ้ายนะครับไปตามถนนตาดโตนท่าหินโงมอีกประมาณ12กิโลเมตรครับ ข้ามเขามาหน่อยหนึ่งแล้วก็สิมาถึง ทางแยกก่อนที่สิเข้าบ้านท่าหินโงมครับ ก็แยกมาทางซ้ายตามถนนแจ้งเจริญโศกเสือก เข้าไปอีกประมาณ6กิโลเมตรกว่าๆครับก็สิถึงบ้านวังคำแค้นจากนั้นก็ เลี้ยวขวานะครับช่วงบ้านวังคำแค้นต่อไปอีกประมาณ3กิโลเมตรกว่าๆครับพี่น้องก็สิถึงอุทยานเส้นทางในยุคปัจจุบันสมัยซุมื้อนี่ก็ เป็นทางลาดยางมาหมดแล้วครับ จนพุ่นละ ฮอด เข้าฮอดในเขตอุทยานกักนะครับ เรียกว่าไปง่ายมาง่าย ขั้นพี่น้องสิมา เที่ยวเบิงเที่ยวชมนะครับในแหล่งท่องเที่ยวในเขตของ ตำบลท่าหินโงม ก็มาได้ครับ สำหรับบ้านท่าหินโงมหรือว่าตำบลท่าหินโงม เพิ่นก็มีอาณาเขตทางด้านทิศเหนือติดกับท้องที่ตำบลซับสีทอง เขตอำเภอเมืองชัยภูมิน้ำกันครับ แล้วก็บางส่วนติดกับเขตตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์ ฝั่งทางด้านทิศใต้ติดกับท้องที่ตำบลหน้าฝายอำเภอเมืองชัยภูมิ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลเกายาดีซึ่งเป็นเขตของอำเภอแก่งคอ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับท้องที่ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองชัยภูมิ ตำบลท่าหินโงมแบ่งเขตการปกครองออกเป็น11หมู่บ้าน ก็มี หมู่ที่1บ้านท่าหินโงมหมู่ที่2บ้านแจ้งเจริญ หมู่ที่3บ้านห้วยหมากแดงหมู่ที่4บ้านวังโพน หมู่ที่5บ้านวังน้ำเขียวหมู่ที่6บ้านหินหนีบ หมู่ที่7บ้านไม้บัวงามหมู่ที่8บ้านทรัพย์สมบูรณ์ หมู่ที่9บ้านวังคำแค้น หมู่ที่10บ้านหนองกวงหมู่ที่11บ้านและหญ้าค่า นำบรรยากาศ ของ พี่น้องชาวท่าหินโงมนะครับมา เว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจาก ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ